สวัสดีครับ มาว่า Phuket card อีกแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับ นอกจากข่าวสาร Magic แล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ ในที่สุดในที่สุดในที่สุดมันก็มาแล้วครับท่านผู้ชม ผมเคยบอกมาตั้งนานแล้วใช่ไหมในคลิปก่อนๆนะที่ผมบอกว่า Magic จะทำการสลับทีมเป็นทีม multicolor เป็นทีม type หรือว่าเป็นทีม mechanic อะไรพวกนี้แต่ว่าชุด artifact แรงๆ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่คาเดสผมก็ไม่ได้นับนะ เพราะว่า artifact มันไม่แรง แต่ในที่สุดครับวันนี้ artifact แรงๆ ชุดนั้นมันก็ได้มาถึงเราแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ Brother War ไหนดูดิวันนี้วันที่เท่าไหร่สามพฤหัสบดีของเดือน November อีก สิบ วันฮะ Black Panther จะเข้า และ spoil ก็ได้ออกมาแบบผมว่าไม่ครบก็เกือบอะในที่สุดเราก็ได้ชุด artifact แรงๆมาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นชุดที่ผมว่าออกแบบดีมากนะ ผมให้ลองแค่คามิกาวะเผลอๆเท่ากันนะเออ คือผมไม่เจอชุดที่แรงอย่างเงี้ยมานานแล้วแหละ นอกจากที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้ว มันก็จะมีเออร์ซ่ามิชราใช่ไหมแล้วก็มีการ์ด Transformer โอเค พวกนั้นเราคงจะไม่พูดใหม่แล้ว แต่ว่าเราจะมาดูของที่แรงแรงแล้วว่าทำไมต้องเปิดชุดนี้พี่ชุดนี้มีดีอะไรเฮ้ยเดี๋ยวรู้ เริ่มจากใบนี้ Ability ใหม่ Prototype ใบนี้เลย Phyrexian Flesh Google Prototype ไล่สามทุกคนอาจจะบอกว่า โอ๊ยมันก็ kicker เปล่าพี่ Prototype ไม่ค่อยเหมือน kicker เท่าไหร่ คือมันก็มีหลาย ๆ อย่างนะที่ Magic เอาคำว่า kicker มาทำใหม่ในรูปแบบใหม่ เช่นจ่ายเพิ่มแล้วจะเอาเทคออกอะไรพวกนี้มันก็คือ kicker แหละ แต่ว่า Prototype อะสมมติไอ้ใบนี้ใช่ไหมไล่เจ็ดแล้วก็จะมี Prototype ไล่สามทุกคนก็จะบอกว่ามันก็คือปกติไล่สาม kicker ไล่เจ็ดหรือเปล่าอ้อโอเคไม่ใช่นะครับ จะต่างกันนิดหน่อยตรงที่ Prototype อะตอน cast กับตอนที่มันลงมา battlefield อะ Prototype มันจะมีค่า mana cost ตาม Prototype เลยก็คือถ้าเราไล่สามมันก็จะลงมาเป็น creature ใน battlefield ที่ไล่สามอยู่แล้ว แล้วก็มีพลังตามนั้น แต่ว่าถ้าเราไม่ไล่ Prototype เราไล่แบบธรรมดา มันก็จะลงมาเป็นร่างใหญ่ พูดง่ายๆว่า Prototype เนี่ยเป็น kicker กลับด้านก็ได้แต่ว่ามันก็จะมีข้อแตกต่างอยู่ ก็คือตัวเนี้ยค่าไล่มันสามไง ถ้าเราใช้พวกมาเขียวอย่างเงี้ยที่บอกว่าเอา creature ที่ชื่อเหมือนกันในกองมาอีกตัวหนึ่งเราก็จะได้ตัวนี้มาแบบเต็มตัวนะครับ โอ้โหแล้วก็ตัวนี้นี้ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ability โคตรโหด โอเคมาตอนที่ตัวเอกของเราทิฟฟี่ทิฟฟี่นี้ก็คือไม่ต้องบอกอะมันเก่งอยู่แล้วอะคือดูจากมิติไหนก็เก่งนะครับ แล้วที่สำคัญคือมีสีเดียวด้วยการ์ด Magic อะยิ่งหลายสียิ่งใช้ได้จำกัด deck นะครับแต่ว่ายิ่งน้อยสีอะยิ่งใช้ได้หลาย deck ตัวอย่างเช่นทิฟฟี่นี่คือสามารถไปอยู่กับแก๊งไหนก็ได้ครับฟ้าขาวฟ้าเขียวฟ้าแดงฟ้าดำ ability ทุก ability นี้เรียกว่าโคตรโหดเทียบกันคือมี passive ที่เรียกว่าเราจั่วแล้วทิฟฟี่วางเม็ดด้วย คุณคิดดูสิ ถ้าทิฟฟี่ลงมาแล้วเรามีพวกเกตเทอร์กูดอย่างเงี้ยเกตเทอร์กูดใน อี ดี เอช ใช่ไหมเรา sac อะไรก็ได้ตัวสิบนึงเงี้ยโอ้ทิฟฟี่นี้ใช้ ulti ได้เลยนะคุณ ต่อไปจะเป็นการ์ดที่เรียกได้ว่าเป็น power cheap ของ Magic คือตอนนี้ต้องยอมรับว่าไอ้สองใบนี้มันเป็น power cheap จริงๆ ก็คือกอเลียสกับนันโตกุเชดในเวอร์ชั่นใหม่ไอ้สองใบเนี้ยมันเป็นการ power up ของกอเลียสกับนันโตกุเชดนะครับล่าสุดอะไอ้สองใบที่ผมบอกมามัน reprint ใน เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กับชุดที่เก่ากว่านั้นนะครับซึ่ง ต้องยอมรับว่ามันกลายเป็น rare ขยะไปแล้วนะ เพราะว่าไม่มีใครใช้เลย คือ ability มันอาจจะเก่งในสมัยนู้นนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ในสมัยนี้ Goryon ตอน reprint มานี้ สามสิบ บาทอะแล้วไม่มีใครซื้อด้วยนะ ส่วน Nantuko Shade ก็ reprint ในสมัยนู้นอะแล้วก็ไม่มีใครใช้เลยครับ ต้องยอมรับว่า Nantuko Shade ตอนนั้นที่มันเก่ง คือมันมีการ์ดค่าเยอะ แล้วก็มีCabal Coffers ด้วย แต่นี้ก็คือโอ้โหเยอะแยะไปหมดครับ จากที่ สองดำกลายเป็น หนึ่งดำหนึ่ง colorless จากที่ สอง หนึ่ง กลายเป็น สอง สอง จากที่ต้องใช้ดำในการปั๊มเฉดเนี่ยมันจะมีข้อเด่นเลยก็คือมันกำหนดให้ใช้แต่ deck ดำล้วนนะฮะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้คือใช้ deck ไหนก็ได้แล้วนะครับ อุ้ยนี่มันเก่งไปหรือเปล่าวะ โอเค นั่นก็คือ power shift ของ Magic ที่เรียกได้ว่าถีบกฎของเฉดทิ้งไปแล้ว จากดำล้วนคือดำอะไรก็ได้ละดำเขียวยังได้เลย ผมว่าโหดมากอะต่อไปคือการ์ดที่คิดถึงนะฮะ เราคิดถึง Skullclamp คิดถึง Rancor คิดถึง Swords to Plowshares ครับ Wizards เอามาหน่อยได้ไหม Wizards บอกโอ้ไม่ได้ครับ อันนี้มันจะมาใน Standard ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเรามีสิ่งเหล่านี้ทดแทนนะครับ จาก Skullclamp ก็กลายเป็น Transmogrant Claw อ่าจาก Rancor ก็กลายเป็น Rancor Gate นะครับ Audacity แล้วก็จาก Swords to Plowshares นะฮะก็จะเป็น Lay Down Arms ก็คือพวกนี้มันจะเอาพวกที่ผมเล่ามามา nerf ลงไป แต่ก็ยังสามารถใช้อยู่นะครับ Lay Down Arms เนี่ยจะ remove creature ออกไปเป็น creature ที่มี mana เท่ากับหรือต่ำกว่า plains ของเรา ซึ่งมันก็ต่อเนื่องมา เพราะชุดนี้ไม่ใช่เขาเน้น artifact อย่างเดียวนะเขายังเน้น mono color ด้วย นั่นก็คือมีทุกอย่างที่ deck mono color อยากได้นะครับ สีฟ้าก็มีจั่วตาม island สีดำก็มี corrupt นะครับ ก็คือดูดตาม swamp สีแดงก็มีบวกตาม mountain แต่ว่าต้องมี mountain สี่ใบนะเอ๊ะสีแดงนี่ของใหม่หรือเปล่าไม่เคยเห็นเลยนะ แล้วก็สีเขียวก็มี Brushwood Armor นะครับ ก็คือบวกตาม Forest เป็น Enchant นะครับอันนี้ก็ reprint เหมือนกัน ต่อไปเราจะมาขอแนะนำ Artifact ที่เรียกได้ว่าคิดได้ฉลาดมากครับ ก็คือถ้า Artifact ตัวโตๆอ่ะเขารู้อยู่แล้วแหละว่าเราจะหาวิธีลักมันมาด้วยวิธีการโกงทุกรูปแบบอะทั้ง put ลงจากมือทั้งขุดมาจากหลุม ทั้งเอามาจาก deck อะไรพวกนี้พวกนี้เลยคือเอ้ยล่อให้มันมาไล่ดีกว่า เออ พวกนี้เลยครับ Artifact ค่าไล่ X สองใบเนี่ยจะมีสนับสนุนสีเขียวขาว แล้วก็สนับสนุนสีฟ้าดำแดง ซึ่งไม่ต้องเป็นเขียวขาวก็ได้นะ เขียวล้วนก็ได้ หรือขาวล้วนก็ยังได้ ก็คือมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ตามสีที่จ่ายครับ สมมุติตัวเนี้ย X กับสี่ใช่ไหมมันบอกว่ามันจะลงมาด้วยบวกหนึ่งบวกหนึ่งสามเม็ดทุกๆสองเขียว หมายความว่าถ้าเราไล่สี่เขียวมันจะกลายเป็นเท่าไหร่แปดแปดนะคุณเฮ้ยไล่สี่ได้แปดแปดเลยวะแล้วที่สำคัญคือไม่ได้จบแค่นั้น ถ้าเราไล่หกคือมันมีตัว X อยู่ข้างหน้าเห็นปะถ้าเราไล่ overload ขึ้นไปอ่ะก็คือพลังปลด limit มันก็จะกลายเป็นไล่หกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดหูพระเจ้าว่าไปแล้ว และมันก็มีให้ทุกสีครับสองตัวนะแต่เล่นได้ทุกสีเลย ผมว่าสองตัวนี้เป็นตัวที่ฉลาดคิดมากครับต้องดูต่อไปนะว่าน้องสองตัวนี้จะมีที่ให้เล่นหรือเปล่ามีแหละเก่งขนาดนี้ต่อไปก็คือตัวตึงประจำชุดนะฮะเป็น Legendary ที่มีความสามารถเหมือน Grand Abolisher เลยตัวนี้ออกมาครั้งแรกไล่สองเป็น fake news แต่ว่าตอนออกมาจริงๆก็เป็นไล่สี่นะครับซึ่งก็ดีแล้วแหละเพราะว่าถ้าไล่สองมันก็โกงเกินนะคือเอา Grand Abolisher ไปทิ้งมันก็ไม่ใช่นะก็คือไล่สี่ตีออกมาแล้วเสกทหารได้ตามจำนวน Soldier ก็คือทำให้ deck Soldier โดยเฉพาะเลยตัวนี้ผมว่าเผลอๆ deck mono white ใน อี ดี เอช นี้เกิดได้นะ เพราะว่ามันเป็น Legend ด้วยแพงแน่นอนครับพี่ และจะอดพูดถึงไม่ได้นะครับ Diabolic Intent การ์ดหาค่าไล่สองที่ไม่ได้มีใน Standard มาประมาณชาติหนึ่งแล้วครับ คือขอบอกว่าการเอาใบนี้มา reprint ใน Format Standard เนี่ยมันจะส่งผลถึง Pioneer กับ Modern ด้วยนะ เรียกได้ว่าอลังการการสร้างมาก ใบนี้นี่ผมไม่คิดเลยนะว่าเขาจะกล้าเอามา reprint ใน Standard ได้ โอเคแหละใน Standard อาจจะไม่ส่งผลกระทบมากเพราะว่าเราคงไม่มานั่ง search กัน แต่ว่าหน้าใน format ลึกๆก็มีสิทธิ์นะครับที่สำคัญคือคนที่เล่น อี ดี เอช ก็จะได้ซื้อหามาใช้สอยกันโดยแบบไม่ต้องไปจ่ายใบละพันนะนะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของฟอยรุ้ง run number ซึ่งคุณจะเห็นได้ว่าไอ artifact กรอบเก่าเนี่ยมันจะสามารถเปิดได้ทุกซองนะฮะไม่เว้นซองไหนทั้งสิ้นก็คือมีโอกาสได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น draft set หรืออมาตแต่ว่าในอมาตจะมีนิดนึงก็คือมันจะมีblueprint รุ้งที่ run number ด้วยนะก็คืออย่างเนี้ย Wurmcoil เนี่ยจะมีแค่ ห้าร้อย ใบน่าจะในโลกนะเออคือถ้าใครสะสมนี่ผมว่างานเข้าอีกแล้วครับโอ้โหแต่ว่าถ้าใครไม่สะสมเราก็มีเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชันที่เป็น blueprint เพื่อให้ทุกคนได้เอา artifact แรงๆมาเล่นนะฮะนี่แหละครับคือเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ทำไมคุณควรจะเปิดชุดนี้ เพราะ artifact ที่เขาเอามาให้คุณเปิดแล้วลุ้นกันอ่ะไม่ใช่ขี้ๆนะคุณ ดูตามรายชื่อนี้ดูรายชื่อที่มันผ่านหน้าผมไป นี่คือขุมทรัพย์ครับ ผมว่าไอ้ชุดนี้มันเป็นการฉลอง สามสิบ ปีที่แท้จริงนะฮะสามสิบ ปีที่ Wizards เคยมาบอกไว้ใช่ไหมว่าของ สามสิบ ปีนี้ถ้าคุณซื้อไม่ไหว มันก็ไม่ได้ทำมาสำหรับคุณแล้วแต่อันนี้ทำมาสำหรับทุกคนนะครับ ก็ต้องขอบคุณทีมสร้างชุดนี้นะฮะที่สร้างชุดดีๆมาให้คือผมไม่เห็นชุดแรงๆนานแล้วอะมันมีตำนานอยู่ว่าถ้าชุดไหนขึ้นต้นด้วย Urza เนี่ยมันจะแรงชุดนี้ขึ้นต้นด้วย Brother War เลยครับ เทียมกันคือมีสัญลักษณ์ฟันเฟืองด้วยเป็นฟันเฟืองสองอันกำลังบดขยี้กัน โอเคครับ ตอนที่คลิปนี้ออกก็อาจจะใกล้การ pre-release แล้วนะฮะยังไงก็ขอให้ pre-release โดยสนุกสนานนะครับ เทียมกันคือมี pre-release promo สุดเทพด้วยนะท่านี้ทุกคนอยากได้ใช่ไหมก็ขอให้ pre-release รอดๆแล้วก็สนุกสนานกับความแรงของ artifact ที่เราไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะครับสำหรับวันนี้Phuket Cardก็ลาไปก่อน สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้Phuket Cardลาไปก่อน สวัสดีครับ